ให้เสีย
มาสวัสดีครับนะวันนี้อยู่กับผม
เอาไว้ หนัง
เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะบอร์ดกันนะครับผม ตัวนี้ นี่ จะเป็น A1466 นะครับผม MacBook Air นั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวเราลงมือกันเลย ขอ
ที่สาม
T5
ที่สามไม่มี สีเขียวอ่ะ
เออ
เอา
เอ้ยอันนี้มีแล้ว นี่ของไอ้หนึ่ง
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ก็แน่นอนนะครับผมว่าเวลาเราจะแกะแมปตัว เมนบอร์ดนะครับผมก็เปิดฝาก่อน นะครับผมแล้วก็ไข เป็นไขควง5แฉกนะไขฝา แล้วก็ต่อไปครับเราก็ถอดแบตเตอรี่นี่ต้องถอดนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็จะทำการแกะซึ่งแน่นอนนะไขควงจะใช้ตัวนี้6แฉกนะครับเป็นขนาด T5 นะ
ที่มีที่แกะตรงนี้
ไม่มี
ติดไม่ได้ มีวิธีแก้ ผลิตเขาว่าไง
นี่ทำไง
ถ้าติดตรงนี้
เป็นที่จะแกะนี่ออกก่อน
ผมมาอยากยึดตรงเสาเนี่ยให้เข้ากับข้างหลังเลย ที่คิดว่าเพราะว่าติดตรงเนี้ยมันไม่อยู่ดี ผมลองติดนะมันไม่อยู่แล้ว
นี่นะครับแกะแล้วนะ
ถ้าข้างนี้จะติดไม่ได้เพราะจอมันจะหลุด
ต่อไปนะครับ
มันติด
ก็
นี่เราต้องทำใส่ในนี้เผื่อเรา
เนี่ย
จะถอด
ซ่อมไม่ได้เราต้องใส่เปลี่ยนด้วย
อย่างแรกก็คือสายแพร backlight นะครับ
ที่
แล้วก็ถอดพวกสายต่างๆออกนะครับผม
ไม่ได้พี่
ผมจะเริ่มจากพวกนี้ก่อนเลย
ผมบอกเลยว่ามันมีแค่ตัวเลือกเดียว
เนาะ
ซ่อมกับเปลี่ยน
นี่ครับ
ทำได้ครั้งเดียว
นั่นแหละเปลี่ยน เออเปลี่ยนเลย จบปัญหาแน่นอน
จะไม่ต้องทำนะจบแล้วเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันเป็น body หลังกับเสา
คือยังไงก็หัก
ใช่ยังไงก็
ตอนนี้ก็จับเราไปเชื่อมแค่นั้นเองถ้าเชื่อมจบ
ไม่ที่จบ เชื่อมแล้วก็ต้อง ตรงนี้กับตรงนี้อีก
ต้อง แล้ว ที่เคยเจอครั้งไง
ที่ผมกำลังไขอยู่เป็น6แฉกนะครับ
ข้างหลังมันจะแตกหมดเลยนะ
เออ
ตรงนี้จะแตกหมดเลย
แต่มันพอติดได้เลย
นี่คือน็อต6แฉก
ไม่เชื่อมเปลี่ยน
แต่เชื่อม เปลี่ยนก็ดีเลย
เปลี่ยนแล้วเชื่อมด้วย
เปลี่ยนว่าไอ้เปลี่ยน body อ่ะไอ้ก็สนุกเปลี่ยน
เผาเลย
ใช่มันต้องสองเสา สองเสานี้สองข้างเลยคือเปลี่ยนสองข้างเลย
ต่อไป นะครับ ต่อไป
แล้วก็อันนี้ด้วย
แกะสายแพร
กรอบใช้ได้ไหมถ้ากรอบใช้ได้ก็ไม่ต้อง
จะเกิด
ถ้ามัน นั้นได้เราก็ต้องสั่ง
ไม่มีข้างหลังอันนี้อย่างเดียว
แผ่นลำโพงนะครับ
ฝา อันนี้ก็แค่
แล้วก็ จะแกะเจ้า
back cover อย่างเดียวข้างหลัง
พัดลม นะครับ
อืม
แต่พัดลมแกะนี้ก่อน นะครับผม
เปลี่ยนดีกว่า
ถ้ามาแล้วให้เรารับแล้วถามว่าเสร็จหรือยัง ให้เรารับไหม
ใช่ มันรับ6 โมง
แต่เขามา
เดี๋ยวเขามา
ผมไม่ต้องนะ
เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้เออแต่คิดว่าไม่น่าจะ
นี่นะครับ
ไม่อยากลอง
ไม่ work
ลองแล้วมันเสียไม่ได้พี่
อืม
นี่ครับพัดลมนะ แล้วก็ถอดสาย
เพราะเขาอะใช้จนมันแน่นจัดหมดแล้วพี่
I/O
เขียนดีกว่านะ
ถอดสาย
แล้วค่อย
แพร
เสียงอะไร
ของจอนะครับซึ่งนี้จะเป็น ต้องเรียกว่าสายกล้องดีกว่า
พี่อาร์ต
นะ
อืม
ต่อไปน็อตตัวสุดท้ายซึ่งหลายคนจะ
อยากเลย
บางคนจะลืมว่ามันมีน็อตตรงนี้อยู่ เป็นน็อตตัวเล็กสุดเลยนะครับ เราก็ทำการแกะนะ ป้าบ นี่ครับ
ลืมถ่ายรูป
เรียบร้อยเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถแกะตัว เมนบอร์ดนะครับผมของเจ้า A1466 ได้เลยนะครับผมนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ทางchannel YouTube นะครับ Smile IT Service แล้วก็ ทางแฟนเพจนะครับผม Facebook หรือสนใจนะครับสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับเข้ามาได้เลย Inbox ได้นะครับผม Smile IT Service ในแฟนเพจนะครับผมหรือ Walk in เข้ามาถามทางร้านได้เลยนะครับผมนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ